สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องครูมิ้มมายด์ Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นวิธีการ broadcast นะคะ ในส่วนของ EP 1เนี่ยเราเข้าลิงก์เว็บไซต์นะคะ เพื่อที่จะเข้าระบบตัว Line OA ของเราแล้วเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการ broadcast กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราคลิกไปที่หน้าหลักนะ เมนูแรกเลยนะคะ แล้วเราก็จะเจอเมนูแบบนี้เลย broadcast นะคะ พอเราคลิกไปก็จะเจอรายชื่อ broadcast นะคะ รายชื่อ broadcast ก็จะเป็นเมนูที่เข้ามาดูประวัติได้ค่ะ เข้ามาดูได้ว่ามีร่างข้อความหรือว่าอะไรที่เราเคย broadcast ไปแล้วบ้างนะคะ ก็กดได้ในนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราอธิบายนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไป broadcast กัน เวลาที่เราใช้ Line OA นะคะ เราจะได้การ broadcast เนี่ย 1,000 ข้อความฟรีในทุกๆเดือนนะคะ ถ้าเราไม่พอเราสามารถที่จะอัปเกรดตัวแพ็กเกจเราได้ เขาก็จะมีให้เลือก เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไป เลือกแพ็กเกจนะคะ แล้วก็วิธีการซื้อนะคะตัว broadcast เพิ่มนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมา broadcast กันก่อนนะคะ 1,000 ข้อความนะคะ อันนี้หมายถึงอะไร อธิบายแบบนี้นะทุกคน มันไม่ใช่การพิมพ์ข้อความแบบ พิมพ์แล้วก็นับเป็นข้อความนะคะ 1,000 ข้อความอันนี้หมายถึงว่ามันจะขึ้นอยู่กับผู้ติดตามของเรา ยกตัวอย่างนะคะ ครูมิ้มมายเนี่ยมีผู้ติดตามด้านบนเนาะ ดูผู้ติดตามด้านบนได้ค่ะ 239 คน 239 คนเนี่ย ถ้าเรา broadcast ไป 1 ครั้งนั่นคือ 239 ข้อความนะคะ ถ้าครูมิ้มมาย broadcast ไป 2 ครั้งก็คือ 400 กว่าข้อความก็เกือบ 500 เนาะ ก็คือจะนับเป็นแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนได้เข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสร้าง broadcast กันเลยค่ะ กดที่สร้าง broadcast ได้เลยนะคะ หลังจากที่กดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลย เราสามารถทำได้ทั้งบนมือถือแล้วก็บนเว็บไซต์นะคะ มือถือเนี่ย ก็กดเข้าไปที่แอปตัว Line OA แล้วก็ไปที่หน้าหลักเราจะเจอเมนู broadcast แบบนี้เลยนะคะ ก็คือสามารถทำในมือถือได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเมนูด้านล่างกันนะคะ ตรงนี้นะคะ broadcast ตอนนี้หรือว่าจะกำหนดระยะเวลานะคะ ก็ได้ เราก็สามารถเลือกได้เลยเนาะ แล้วก็ตรงด้านล่างนะคะ สิ่งในส่วนของ ในส่วนที่สำคัญนะคะ ก็คือด้านล่าง ตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะพิมพ์เป็นข้อความ สติกเกอร์นะคะ รูป คูปองนะคะ rich message หรือ rich video นะคะ หรือว่าวิดีโอเนี่ยข้อความเสียงนะคะ แบบสอบถามหรือว่าการ message นะคะ เราก็มาเลือกได้เลยว่าเราจะใส่อะไร เลือกทีละอันนะคะ ยกตัวอย่างถ้าเราจะพิมพ์ข้อความ สวัสดีค่ะ ด้านขวามือก็จะแสดงข้อความนะคะ เป็นตัวอย่าง แล้วอีกอันนึงนะคะ เราต้องการใส่รูปหรือใส่วิดีโอก็ไปกดเพิ่มนะคะ ก็ไปกดเพิ่มได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะrich message นะคะ rich video message แล้วก็ตัว card message อันเนี้ย ในเมนูทางด้านซ้ายมือนะคะ message ประเภทต่างๆ อันเนี้ยเราจะต้องมาสร้างบนเว็บไซต์ ก็คือสร้างเขาก่อน แล้วตอนที่เรา broadcast อะเราค่อยไปกดเลือกเดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ อย่างตัว rich message นะคะ พอเรากดปุ๊บนะคะ เขาจะให้เราเลือก rich message เราก็ไปกดเลือก เห็นไหมคะว่าอันเนี้ยครูมิ้มมายสร้างไว้แล้ว เราไปกดเลือกได้เลย เราอยากจะใช้อันไหนก็ไปกดเลือกได้เลยนะคะ ทุกคนลองดูนะคะว่าอันนี้มันเป็นข้อดีนะคะ rich message สมมุติว่า rich message เนี่ยเราสามารถใส่ลิงก์ได้นะ ยกตัวอย่าง สมมุติว่าเราอยากให้รูปเนี้ยแล้วลูกค้าเนี่ยคลิกไปที่ลิงก์ไหนก็สามารถใส่ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะยังไม่พูดวิธีทำในวันนี้นะคะ แต่ให้รู้ประเภทก่อนเนาะ ทีเนี้ย เราก็จะเห็นว่ารูปชัดมากนะคะ เวลาที่เรา broadcast ไปลูกค้าเนี่ยจะเห็นรูปชัดมาก คือมันจะเต็มตัวหน้าจอเลยนะคะ แล้วก็จะชัดเจนมากๆเลย สามารถใส่ลิงก์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถกดลิงก์ได้นะคะ แต่ถ้าเราไปเพิ่มเป็นรูปนะคะ รูปอันนี้เราไม่ต้องไปอัพใด ๆ ก็คือสามารถเอาจากในมือถือเราเลย ไฟล์ที่เรามีอยู่เลยนะคะยกตัวอย่าง สมมุติว่าเราเลือกไฟล์หนึ่งโอเค เดี๋ยวจะให้ดูขนาดรูปนะคะ มันจะมีความแตกต่าง คือถ้าเราเลือกเป็นรูปธรรมดาเนี่ยเลือกได้ไหมเลือกได้ค่ะ แต่ว่าความชัดเจนของรูปอ่ะ มันจะแสดงผลไม่ได้ชัดเจนเท่าตัว rich message สมมุติว่าถ้าเรามีรูปแล้วเราต้องการแสดงผลให้มันชัด คือมาสามารถที่จะสร้างเป็น rich message ได้ ไม่ต้องใส่ลิงก์ก็ได้นะคะ คือจะใส่ก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าเรา broadcast เป็นรูปปกติที่อัปโหลดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นรูปเล็ก เห็นไหมคะ รูปล่างเนี่ยก็จะเป็นรูปเล็กๆ ก็จะไม่ค่อยชัดเจน ลูกค้าต้องกดรูปนั้นขึ้นมาค่ะ ภาพมันถึงจะชัด แต่ตอนที่ลูกค้าเห็นในทันทีเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเนาะ อันนี้คือความแตกต่างนะคะ โอเค เราอยากจะใส่อะไรนะคะ ก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ ก็คืออันนี้เขาก็จะให้เรากดได้ 3 อันเห็นไหม แล้วเราก็กดส่งได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ หรือเราอยากจะใส่ตัว อันนี้เดี๋ยวขอลบแป๊บหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเราลบข้อความออก จะเพิ่มให้ดูเมนูนะคะ อาจจะเพิ่มคูปองก็ได้นะคะ rich เมื่อกี้ตัว rich message เนาะ แล้วก็ rich video message นะคะ rich video message กับวิดีโอมันต่างกันอย่างไรนะคะ ตัว rich video message เนี่ยมันก็คือวิดีโอ ทีนี้ตัววิดีโออะค่ะ ภาพก็จะชัดเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ก็คือภาพจะชัด แต่เราก็ต้องไปสร้างก่อนนะ สร้างไว้ ยกตัวอย่างสมมุติว่าแบบนี้นะคะ เรามาดูเห็นไหม มันจะเต็มจอเลยนะคะ มันจะเต็มจอแล้วมันก็จะเล่น เล่นด้วยอัตโนมัติ มันไม่เหมือนกับการที่เราไปแนบวิดีโอเฉยๆ อย่างเงี้ยค่ะ ตัว rich message มันก็จะเป็นขนาดที่แบบว่าเห็นแล้วก็ดูน่าดูมากกว่า ถ้าเรามีเวลาเราสามารถที่จะเข้ามาสร้างเป็น rich video message ก่อนได้ แต่ถ้าเราไม่มีเวลาโอเค เราอาจจะเพิ่มวิดีโอจากเครื่องเราเลยก็ได้นะคะ โอเค อันนี้ก็คือความแตกต่างเนาะ เดี๋ยวขอลบก่อนนะคะ เพราะมันเลือกไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอปกตินะคะ แล้วก็คลิปเสียง แล้วก็แบบสอบถาม แล้วก็ตัวการ message การ message ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองคลิกให้ดู เลือกการ message ยกตัวอย่าง อันนี้คือครูมิ้มมายด์สร้างไว้แล้วนะคะ เห็นไหม มันต้องสร้างก่อนนะคะ เราก็ไปเลือก นี่เลย พอเราเลือกนะคะ ก็คือ เนี่ยลูกค้าก็จะเห็นนะคะ การ message มันจะเป็นการ์ดที่สไลด์ข้างๆค่ะ การ message จะแสดงผลแบบสไลด์ข้างๆนะคะ แล้วก็สามารถฝังลิงก์ได้ เนี่ยเราสามารถฝังลิงก์ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็กดส่งได้เลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังเป็นมือใหม่ของ Line OA นะคะ วันนี้ก็ได้ข้อมูลเรื่องการ broadcast ไปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูวิธีการซื้อ broadcast เพิ่มนะคะ อัปเกรด broadcast เพิ่ม เดี๋ยวเจอกันนะคะ ใน EP 3 นะคะ ใน EP 3 เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดกระดิ่งไว้นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ